สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาขึ้นลิฟต์คนพิการนะครับมา เร็ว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  จะเกิดอะไรขึ้นครับ มาขึ้นลิฟต์คนพิการกันนะครับ เออ ผมจะถ่ายลง social distancing นะแล้วก็ยูโตยูโตป่ะยูโตป่ะ
ใช่
ที่มันดังๆอ่ะแล้วก็ติงตองป่ะแอปติงตองป่ะ
เออ ต้องเหมือนมึงอ่ะ
แอปติงตอง นี่นะครับ เดินมานะครับ ผมจะมาขึ้นลิฟต์คนพิเศษนะ
เข้าเข้าเข้าไปเข้าไป
เอาพระเจ้ามานี่ มาด้วยกันผมมาพร้อมกับเพื่อนผมนะครับ นี่ขึ้นมาให้ผมเร็ว จะถ่ายลงลงแอปติงตอง นี่ถ่ายลงแอปติ๊งตองเลยเออ นี่ เข้าไปมึงเข้าไป เว้ยครับรอก่อนนะครับ นี่ผมก็เข้ามาในลิฟต์แล้วนะครับนี่ลิฟต์ก็จะเป็นแบบนี้นะสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะเออ อ่าลิฟต์ก็ปิดแล้วนี่ยังไง เรียบร้อยนะนี่คือเพื่อนผมนะครับนี่ผมจะถ่ายลงแอปติ๊งตองนะครับ หรือไม่ก็ยูทูบยูทูบป่ะชื่อแอปยูทูบป่ะแล้วก็เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเออนี่อย่างเงี้ย อืม นะครับดูดูดูตอนที่สดเปิดทางไหนไปทางไหนดูดู โอ้ เอ้า ออกไปทางนี้ไปทางนี้เออ ครับแล้วก็จะตรงไปนะครับ ถ่ายลงแอปโซเชียล แอปใหม่แอปใหม่เราสร้างขึ้นโซเชียลแอปชิโชโลสเกกัสควายชาอะไรอ่ะชิโอ เอสเกลคิโลคิโล
เออเออเนี่ย
เอสเกลคิโลควายเกลควายฟีเชโล
โอ้ย
Yeah. How how where you from?
ห้องน้ำห้องน้ำคนพิการ
Where you from?
ทำฟอร์มอิตาเลียน
Italian.
เนี่ย
E quali cingo chong anca?
เข้าห้องน้ำทอยเลยทอยเลย
E voce channel. E chelo chelo. What is it? What is it?
ทอยเลย
Sorry. Sorry.
เนี่ยเลย
<laughs> Uh, again, again.
ทอยเลย
<laughs> What is it?
เปล่าอ้อยหี
<laughs> โอ้ย